โอ้ตาแม่ก็จังได้แค่เน่้ยใช่ว่าแม่แได้เออเนาะโดยสวัสดีเด้อยตาพ่อสบายดีดูอคือเพื่อนตัวใหญ่ภูมิตันทานเก่งกว่างูโอ้ตาพ่อกับนกได้แต่ตาพ่อกินยาทานกินยาทานเขาบอก็ปวดคอคือกันไายตึงนั่นเองเราคนกินยาละวัวไม่เศ้านี่นะอยู่ดีๆแพ้กันโอ้บิ๊นสามีโฉบมาอ้างตกใจเวิร์กกี้ว่าพระล่มเล่มมาแนวชักเครื่องเนาะไปนอนเวนหลุด ไข่ขึ้นเบิ่มรินออกเลยอเอาหัวลุดเบียดไ,ได้ตีงอยู่วะตอนนี้นายาต,ตอนใส่ย,ยาทับินาบุ้มๆอันนี้คือคน,นดิน่งไปจังเลยใส่ยาทับินาดีง่งแบบตุกๆแบบดูดเอาเลือดเอาอย่างน้ำแมฆก,กันเน, <c oughs> นาะแ้บพี่หรอหอยตังเตงตังเตง่งอยู่พี่น้องใครแต่ว่าคนหวาถือพาได้หาเดือนเลยใส่ย,ยาได้อยู่ตอนสองเดือนเป็นไข่หามือกับบนขินยาพอมิดจนเศร้าเองยาหอยเป็นด โดยกาบสบายดีและสวัสดีเดอ้อผมแม่พี่น้องเบอร์สุขสุขคนบอกว่าชียู่ทางฝั่งลราฝั่งไทยหรือว่าทางต่าง,างประเทศน้ำเดอ้อเนะพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยน้ำนหลายๆพี่น้องเลยที่อ่าจังไดยกมืออ่าสบายดีครั้งเดียวเนาะตอนนี้ก็ถือว่าถือถืออ่าจังไดลามสู่เลยพี่น้องเลยเนาะตอนนี้นะเขาสโลมหรือว่าเขาน้ำเกลือพี่น้อง ออยู่ทางคลินิกเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้นะถือว่ามาเข่านะจังไดมาเข่าน้าเกลือพี่น้องเพราะว่าบาสบายอนะบัดทั้งครอบครัวเลยอ่าสาวมีแล้วก็ศเมทเอาพอเทาเคนอยู่ห้องทางเทิงพูดเนาะพี่น้องเนาะเบาตาเตียงเตียงก็พอกันแล้วก็ย้ายลงมาห้องลุมอยู่ใหญ่พี่ห้องห้องลุมเนาะมันจะมีหลายเตียงแน่พี่น้องเลยจังไดตอนนี้เนาะยังโทรหาเบาเวียดสาววันอยู่ เพราะว่าอยากให้เพิ่นมาเบิ่งรถเบิ่งนยางให้แล้วมาเอารถเข่ามาไว้ในเพราะว่ารถอาในยูน่าคลินิกผัเนาะพี่น้องยันได้มันเหรอมันเสียพี่น้องเว้ยตอนนี้ก็ถือว่าอ่าเอาสีเห็ดยางก็ลำบากเนาะพี่น้องเพราะว่าเนี่ยถ้าตีงลายก็เจ็บน้อเพิ่อนใสเข็มอยู่พี่น้องก็เป็นไข้พี่น้องเว้ยนี่ม่นเป็นแบบกระทันหันเลย มือว้นนี่นะยังไปงานเนาะไปถ่ายคลิปต้องการอยู่กับบอจิตบอแสนไปหาทางครอบครัวเอ้ยอกเพิ่นพี่น้องหามื้ออื่นบัดขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นเฮือนใหม่บ้านงามเอ้ยอกเพิ่นก็คือสิอ่าบ่ได้ไปแน่นพี่น้องเาว่าอ่าบดีบ่เศราคืนีก็รอถ่ายนําให้น้ําเกลือเบิดพ่นแเนาะพี่น้องจังอ่าสิได้เมืพี่น้องเอ้ยคือสิได้นอนคืนอยู่นี่บตาเบิ่ง ยยัังบกหลาด้นถือว่าโถงน้อยปานกลางนะมั้ยโอ้ยก็ถือว่าซองเทือนี่เนาะปีที่ว่าเป็นไข่บรสบายหน่อยเพราะแบบเป็นแบบกระทันหันนะนะเป็นแบบกระทันหันแบบห่อนโตแล้วก็ปวดตามคอพี่น้องตามคอตามคอเขอ่าขอ่ขอยังปวด บ่หยุกๆๆๆแล้วก็เป็นหยังอืออะใครแน่อยู่วะตพอเพิ่นเนาะเออตัวสิเบิดนี่ก็ยังว่าอยู่ปาดโกินแล้วคเนาะอ้ายังบ่อยากอัแจรถอยู่พุ่นนี่ไม่ใช่หารถจบ่หาก่อนน่คือว่าแล้วเจ้าอยู่นอกอยู่แล้วเจ้าอยู่ป่าหันเลยลามสู่เบิดคน ยังใเท่าพอ่อผู้เดียวเพิ่นภูมิต้านทานนะแข็งแห้งแน่แบบว่าเพิ่นก็เป็นไข้แล้วก็เจ็บท้องด้วกันแถวพ่อนะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ไดนะ้แต่กับเพิ่นก็บ,บ่ได้ใส่น้ำเกลือเนาะพี่น้องเนาะบาตานะอ่ากินขานะ้าวเนาะหลังจากกินขา้าวหลังจากกินขา้าวอ่าสิเข้าไปบ้านไอปอกกัแหละกินขา้าวแล้วแล้วปุ๊บแล้วก็รู้สึบกับปวดกระโตแล้วก็ววกววกหน้าแดงเป็นไข้ขึ้นเอาทายคลิปเนาะเกลืในอปอกนะถ้าผู้ใดเบิ่งก็คือสิเห็น เราตาเผาเข้าไปแล้วก็เผาถาม,มไมงเคถามเพื่อใเพผึ่นช่างช้ำเนาะถือว่าอดเอาตอนนั้นะนะเจ็บกว่าหมุหมกดหมุดนิน้องถือว่าเผามาพามี่น้องเลยโอ้โทษอา,อาการอาการเจ็บท้องนี่กินสมพักพีพพ่น้องกินสมพักสมพักนี่กินซองคาบเนาะแรงเมื่อวานนี่กับเศร้านี่กินสมพักแล้วก็วมีมีก้อยเนาะก้อยซีงัวนี่แหละพี่น้อง แต่ก็ซู้สอก็เจ็บท้องพี่น้องเราขออนุญาตนำเที่ยวเขาที่ห้องหน้ามานะบัดมือเว <Finnish S 1> ้นน <nickel. S 1> right, uh ี่บัดน้องสอนเที่ยนนะบัดไข่ขึ้นบาดนี่ป่อสามีโทรมาบอกเนาะไปเวียกเลยว่าตอนนี้อยู่คลินิกพี่เด้อตกใจเพิ่งคิดว่าเพิ่นเปลี่ยนไปซักพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่ดีดีนะตกใจเพิ่นว่าเพิ่นมาแห้งแม่ลูกอ่อนนะซักยากับไปลูกในท้องนะดิ้นดึกดึกแต่ว่าทานหมอเพิ่นว่าได้อยู่เนาะห้าเดือน แต่ว่าเฮาบ่ใรไยาบ่ใรไหยังเลยบัดแม่นี่แหละพี่น้องถ้าแม่ไข่เฮงก็มีผลเสียต่อลูกคือกันได้เพิ่นะภาบาเนาะให้ดีให้เศร้าให้ไวพี่น้องอมืออื่นปี่31ปีใหม่ข้าวดาวตัวบัดเตอลยใส่สรุกสูดๆพี่น้องเลยอยากขึ้นไปหาสามีเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าก็แล้วมันจับยังไง เป็นที่ใหญ่าสามีลงมาผี่บหรือว่าอย่างไรกระพังเบิ้ลปวดไปเบิดตามข้อเข่าข้อขานี่แต่สาเหตุที่ว่าเป็นไข่น่ะแบบว่าคือเบลตาบอกเลยเบลตาเด,ดาคิดว่าเนี่ยแบบอาหารเป็นพิษเนี่ยเพราะว่ากินสมพักแล้วก็กินลาบซีพี่น้องพอกินลงไปก็ไปโดนอะไรก็รู้สึกว่าเจ็บท้องนะท้องเสียเที่ยวเข,าข่าแต่ห้องน้ำแต่ว่า ไขวัดยางอแหละนอพี่นนวดก็ได้จามีนอนยองเทิงกับทําเองเป็นยากิดเขาเนาะน้กก็ได้บาตากับเอซื้อเขาซื้อเขาคอยพึ่นเข่าพับกกจังใดกะซือวอน่งพี่นงเนาะซื้กัมาอ่าเป็นกำลังเงใจให้งบาตาในเด้อซ้อนพี่นงปีใหม ก็คอยดีไงเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบเจอได้ส kind of mm ิ่งดีๆเด้อน้อสาธุพี่น้องเลยกันยังไงไ <respuesta. S 2> <c ười> ปอ่าพี่เนาะนี่จองลายกระปวดเนาะปันมันปวดได้ี่น้องปวดตามตามคอการคอเนาะแล้วก็หัวหน้าหนักน้ำเท่าว่าอยู่ในกล้องอะไรสิเลยนักหนาเลยปวแดงเป็นได้พี่น้องน้องกองัวหนาแดงหัวหนุน บมเป็นอะไรบ้างมอได้เยู่เพชเพื่อนทานมอเพิ่นเนาะเที่ยวมาถามกินเนาะเพิ่อนรถยนต์คนไข้ซอกหรือเมือ่อยอยู่เคนิกเนาะนอนพี่น้องโมเป็นห้องมงอยู่เคนิกตากะซักยาไปแล้วเข็มหนึ่งก็เพื่ก็ใส่น้ำยานในสโลมนี่เพราะว่าเอาจีเทียว์ซักแต่ยามันมันเจ็บเลยเนาะพี่น้อง สื่อว่าวินหัวเลยเนาะนั่งนั่งโดนตัวแรกกองเลยและชาว่านเป็นยายสามีมากกว่าที่ขึ้นไปาสามีเป็นอยู่หรือว,ว่าถ้าบาเวียดเบาอย่างคนมากกว่าสิใช่คนจับกล้องขึ้นไปถักทายสบายดีครับสามีเป็นเพราะว่าถ้าได้ไม่ยกไม่ยุ่งอะไรเปิดยีรางขึ้นมาหอยยันเข็มนี่พริกยังเลือดออกว้ายโอเคเนาะเดี๋ยวว่าา น้อยมันเลื่มปวดแล้วนะอยากวินวินหัวแน่นางหลายเนาะพี่น้องเนาะน้อทนความหิวได้ปุ๊ขึ้นมาทางนี้เด้อเฮ้สดีอ่าเนาะยังดีทอเว้าได้โอ้ตาแม่ก็จังได้ไข้แน่อยู่ว่าแม่ไข to right ้แน่นะเออน้อยดู้สวัสดีเด้อยตาพ่อสวัสดีด้อยคือเพื่อนนี่ตัวใหญ่ภูมิต้านทานเก่งกว่างโอ้ตาพ่อกำลังนอกันได้แต่ตาพอกินยาทานกินยาทาน คอกระปวดคอคือการไขขึ้นกันเลยเราผลิตยาละว่าไม่เช้านี่นะอยู่ดีๆไขกันเลยอ๋อสินเชอมีโฉงมาอ้างตกใจว่าพระล่มเล็บม,มาแนวชักเครื่องเนาะ <c oughs> ไปนอนเวนหลุดไขขึ้นเลยเป็นหนองเลยเอาหคนลุกเปี่ยนได้ติงเยอ่เลตอนนี้ยาเราตอนใส่ยาทบิดนาบุ้มๆคือผนอันดีอย่างที่จำเนาะเนาะใส่ยาทบิดนาดีนแบบดูดเอาเลือดเอาอย่างน้ำแมฆกันเนาะ แบบว่าแมยถือคิงไข่ก็เป็นทั้งนั้นน่ะสักยาไปเข็มหนึ่งยาไปชงเม็ดแล้วก็ะสลมกล่องปีสองเนาะกล่องตัวใหญ่ยังบวชกแต่ว่าปีนี้นะคนละสองเทือ่่เทือ่่อไข้เลือดออกมันมีในกระตูเลยแบบคันขึ้นในมันไม่ได้ไข้เลือดออกเลยนี่นะกำลังย่องว่าซื้อเนี่ยสอดยุงเข้าไอ้ยุงมีในห้องเป็นตืมเอาจับจับขอกินเข่ากันประวัติศาสตร์พี่น้องสามเม็นรูพร้อมกัน ยันได้เลินกันวะบดเพื่อนสีแล้วเถาะพอเราชังเออใช่แต่ว่าเถาะพอเรากินยาท่านกันบดนี่พักเกันเบิ่งไหมเม็ยนอะไดบีจะเถาะพอขึ้นมาแต่การเป็น้องอาจารย์พักเย็นเรเลยบ่อรถก่อนอ่าบ่อพักเย็ไปพากรถไว้เนี่ยกินมโอเดียวีลออกมาฟรีเขาไปห้องสามีก็กินกับข้าวผัดเนี่ยเรากินกับชิ้นแห้งกินเลยหากระลุกได้หากเอกพอนเปลี่ยนบทกินข้าว เขอยื่เบอรซ WhatsApp อยากนั to ้งคู่ทั้งหมดเดี๋ยวพนกระชายให้อีกพนเปลี่ยนตัวนี้ก่อนถ้ามีก็ค่ะกลุกนั่งได้วินหัวแล้วก็หนาวอันนี้เริ่มออกห่อนแล้วไข่ลงขีดหนึ่งหน้าใกล้เนาะจำบอกสบายให้อยู่คลินิกมันก็ยซีนไข้กว่าห้องหมอทุกคนกับบลายห้องน้าก็ใกล้อยห้องห้องหมอวันคนหลายมีเือคนหน่อย อย่างทบอกหอยตังแตงตังแตงอย่นี้เนาะใครแต่ว่าคุณว่าถือพาได้หาเดือนเลายใส่ยาได้อยู่ตอนสองเดือนนะ่ะเป็นไข่หามือกับบุตรคินยาพอมิดจนเศร้า<ต>เองยาหอยหเป็นดุอะไม่ไปเสียนหาม,มันได้เน <laughs> ะาะมาใส่ยาจะตกใจเบิดลูกดินแหง้งดินเป็นสมองทองสมอง,มงผมยันยันได้เสียเงินดินดีไหมนะคนถักอะเมียนะ ได้เงินเดือนปุ๊บมหาโมอปับคือมือนั่นกับบริษัทไทยพนพี่น้องเบื่องเนาะอันหวงทองยันว่าคนน้อยเป็นสนุกมหาอมาได้มือวันที่อันสาวยิ่เนาะลาวจึงไปตามวอนัดชาเยิ่นำมันโกงวอนัดเงนไปเลยนเ่มนไปยหาหกสิบหกพันมือนั่นนะคงมีแต่เ้นใบกุ้งเฉยๆเลยใบนี้ใช่ไหมว่ดหมดไลนอย่างนี้นะ จากที่เ่าได้แล้วหลักแพลงอันคูณซ้ำแะพี่น้องเมนคนิกเนาะเมนคีนิกกับมันก็สีแพงกงมอกับแพงคูณสามอีกนี่ีคีนิกุงมเนระดับสามายแล้่ใะสามตายเกือบคูณลองล้านแล้จ้าเย็นคุณลองล้านนี่ว่ยยุ่ตไปสุดก่อนนี่ก็ยังล้านแปดล้านเก้ามีมีจะบายเก็บแบบเพียบเลยพอดีเลยหกเียล้านสาไม่ลงพร้อมกันวะ แต่คลินิกตัวนี้ยังไม่เคยมาจากเธอจากสีเทาล้วถ้าเปิงบมดผลหลายยาแล้วแต่ก็ไข้อยู่แบบใส่ยาแล้วมันไข้เนี่ยเออมาหมดวหมดทั้ง่น่พอคลินิกนี้ไม่เคยเข้ามาเลยค่ะอิ่มลยอิ่มไม่ได้กินหมดชองต่อกูกินเขาแบบสินแห้งก็เข้าพัดเป็นยังช่องกล่องหองมันมันอยากกิน เริ่มหอนกินแล้วแล้วจะผมมันยังหอนเดี <át stars> ๋ยวผมให้เขาพัดให้หม่กินน้ำน้ำจะหลดไหม่รับ่คนับน้ำจะหลดกินนี่นี่เลยอกตัวนี้ร่างมือใส่บอกโอ้ดีะเขียนเดียวเขาใช้ไวหร ตัวนี้ยวเอาอะไรตัวนี้อ๋ออ๋ออ๋อข้าววันนี้เราจะไปกินออกไปรถนี่กล่องนี่คือการขอพัดคือการออกินหน่อยเดียวบอวินหัวบอยังนะแต่ว่าเพิ่นผู้ขับรถไปมันมันมีแต่ห้อนกระโตูแล้วก็ปวดอ่าตามงคอนะก็จะมีบดวินหัวลูกบอยากได้แ้อวันกระโตปวดตามงคอมีท่าจอกก็เอาไปอันนอกแล้ยค่ะจอกกับมัน เดี๋ยวเราเอาไปทิมเลยจอกับทงพิชูบรนนี้น้าเปิดมื้องเ้ยให้แต่บอตาผู้ไปตากแดดผู้เป็นวินเป็นเวียนทำใหคิดเดินอยู่เอ้าว่าแดดไปบอกทำใหไปคลินิกเจอผลนก็ว่าเอาเป็นคือกันว่ะซาเบโรวินหัวบายายังสบายกินมันแล้วกัดตามคอตามยางย้อนหยบหยบ ตอนนี้จะมุ่งจนการทำจะมือจำเลยหกโมงหกโมงครึ่งไขตะวันใส่ยาไปละกาเริ่มไข่แน่เลยแต่ว่าลูกนั่งได้แล้วก็บัวหนาวนะบัววินแห้งพอไขสามสิบแปดแล้วบิดนาวได้แมหนาวสั้นได้โตปวดบปวดตามโคตรทางด้านี่สั้นบืนบืนนะหนาวแหงแล้วก็วินหัวหลุมเมือืม าเิ่มกระส่ทงซักงกินจะซักจะเข็มนแสี่ก็เข็มหนึ่งน้อพี่น้องเนาะอยู่ของม่องใันี้อีกงกอกองท่บาดทะแม่บาดซากวัวเนาะฮื่อะแม่เมกลมื่อก่นก่อนไวะ่ป้าทแสดงว่าผู้ละองเลยได้เพิินนะเนาะพอพเจ้ามาตอนบ่ายบ่มาตายยังกินข้าอยู่ตอนกูเจ็บบ่ กินเผาเอนนอ่น,นอเาช่องปากคุณในท่องนะพ่กินน้ำกันตอนก่ตามานตอนะนั้อไมได้กตาฉันมาหอนยากเขาจนว่าเป็นอย่างอื่นไม่หอเขาบอกเหมือนเมื่อเพื่อเป็ดกไก่ทั้งหมดลไก่คิวอ่าไข่คิวให้แ้วพ่ะจักการมือนีเาอ่ไ่ได้ับแงันนะยามันคนเช่าสะอนยังกินหัวอาหารก็ได้อตอนใส่ยาแล้วตื่นดุนตออื่นตุกตุกอเนาะเหตุผดื่มยาอะไเนาะ ตื่นดิอยาดิแต่ว่ายังดุอยู่ไงบดุยยาดุยแ่เนาะเพราะว่าบัตาอะไรยังสิพังเสียงหัวใจโอ้มอเพิ่นมาพังอีกเพนพัว่เอโกอีกบ่สีโคกบบเอ็ได้เพราะว่ามันบริมีคุณเสีหายยงกับคนอบ่นเหตือลักติแ่ว่าบบเอ็กอเล่ยเนาะเป็นเดือนหนาค่อนข้างัวยจอัวใจยังก็ได้และถอดดผ้าซาำมือ มันเอาเครื่องพังหัวใจเพิ่งคนหัวใจยังเต้นก็คือว่ายัางด่วนมันโมเมนต์ผู้ใหญ่เลยม <laughs> าเป็นอย่างเดีวยวมีเครื่องพังหัวใจเครื่องสกปรั่นเลยทำเสียอื่หัวใจที่ส่วเอาหม,มนี่คือทีอ่ไม่หน,นึ่งเออใครกันไปคลินิกตัวทวีตนะคนว่าคนคนโมเมนต์มอห์นะเปเป็นแพทย์เปิดบุกษาใส่ย,ยาเปิดหน่ายเปิดรองยัน แพลว่ะลดยาบ่าได้นะก็เลยแนะนำให้มาคลินิกนี้คุณโมกาใส,าส,าสา่ใส่ขนุนว่าปุ๋นทองส่วนอะไรขาเจ้าก็ยามันใช้จำกัดนะแมนแมนแมนเอ,ตอาตำส่ยาอ่อนๆดีที่ว่าหาเดินไปค่ะต้นชงเดือนนะค่ะเป็นใน,น,นแนวโพเทนต์ไปหน้อ,ย,อ<ด>ย,นยก่อนน่ะจะถ่ายวัดธรรมดาลลงเลยรวมมินทัวอันนี้นะริดไข่ย้อนเจ็บท้องคอยเบิรงนคัะเลย ท่านท่าอไปเจ็บทองนัดท่านพ่อแม่ท่านแม่ลักมือนี้ดนมือนี้นะพนะการเจ็บทองใครในเดาเรามาไขขึ้นน้ำล้างมนนัก่าโมเดลวัวมาตัวนี้แบบเจ็บท้องแต่ว่ามาไขขึ้นอย่างลื่นกันนียังเนาะเดี๋ยวค่อยไปนอนเลยเด้อเอาลเนาะเมื่อยเลยได้นั่งไก็ปวดกดเวยสักยายน่นแลน้อยเขาเบาเย็เป็นมาก บอดบินหัวมันห่อนนะมันอยากบินอยอ่อ้ถ้าพอนะอ่าโอเคนะอนไรก็ขอบุญกันเพืนหลายๆเด้อเนาะที่กำลังปฏิตามมาชมก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเลยแต่ปรากฏครับโฆษณานาะปีใหม่ทำรำไม่รวยอยู่ดีนี่เองอยจะเป็นี่โตามด้เนาะตอนหับพีใหม่ก็อยยำยางอยู่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อาๆๆ berbuat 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 berbuat